สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะวันนี้เมนูคั่วไก่ใส่ต้นหอมค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ วันนี้เรามาทำคั่วไก่ใส่ต้นหอมนะคะก็จะมีนี่ค่ะไก่นะคะหั่นแล้วเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็พริกขลุกกับกระเทียมต้นหอมซอย อันนี้เป็น โหระพาฝรั่งนะคะนี่ ตะไคร้ใบมะกรูด ผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาน้ำปลาร้านะคะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มาทำกันเลยค่ะทุกคน ก็นี่ตั้งหม้อนะคะร้อนแล้วปุ้ยก็จะใส่ไก่ลงไปเลยเนาะ ไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะคะทุกคน นี่ ไก่มันก็จะมี มันอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราคั่วไก่ไปสักพักเราก็จะค่อยใส่ พริกลงไปนะคะจะได้ไม่ กลิ่นแรงเท่าไหร่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาคั่วไก่กันเลยค่ะนี่ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเราคั่วไก่ได้ประมาณนึงเราก็จะใส่พริกลงไปเลยนะคะนี่ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ นี่ เดี๋ยวปุยจะใส่ตะไคร้ลงไปเลยนะคะนี่ เราก็จะเติมน้ำนะคะทุกคน เติมน้ำให้ท่วมไก่ แล้วก็จะ เราก็จะเคี่ยวไปนะคะให้ไก่เปื่อยแล้วก็ให้น้ำง่วนลงนะคะ นี่ค่ะ ปุ้ยก็จะเติม ผงปรุงรสลงไปนะคะ น้ำปลาลงไปนะคะ นิดหน่อยก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดน้ำเขาแห้งลง ก็อาจจะเค็มได้นะคะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้านะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ จนกว่าน้ำไก่จะเปื่อยแล้วก็ น้ำเขาจะแห้งลงนะคะ นี่ค่ะทุกคนน้ำก็ เริ่มง่วนแล้วนะคะ ใส่เลยค่ะ ใส่ ใบมะกรูดลงไป ใส่ ต้นหอมลงไปนะคะ แล้วก็ โหระพาฝรั่งลงไปเลยเนาะ ไก่คั่วหอมก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะน้ำคลุกคลิกนะคะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไงคะ น่ากินหอมมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คั่วไก่ใส่ต้นหอมก็เสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน